ที่เขาแช่ไว้หน้าร้าน
ในเวลากินหอยอีกแล้ว นี่
พี่เล ดูได้ไหมอ่ะนั่นให้เดี๋ยวถือให้พี่ ไหนตรงไหน
เนี่ยกินแล้วใช่ไหม
กินแล้วค่ะ
เขาบอกไม่ได้
ติดใจหอย
ต้องตามมากินวันที่สองยอม ยอมเปลี่ยนไฟบินเลยอ่ะต้องมากินหอยดูดิกินไม่คอยด้วย
หมดแล้ว
เดี๋ยวก่อนไม่เป็นไรถือก่อนกัน เนี่ย น้ำกินน้ำหอยก่อน อร่อยทุกทีที่ได้กินเลยอ่ะ อืมอืมอืมถือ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 อืม นี่นี่นะ เขียนละ กินไม่เบื่อจริงๆอ่ะ กินได้ทุกวันเลยอ่ะ ตัวละร้อยสี่สิบบาท กินได้ทุกวัน
กินแล้วต้องหลับตา
มีเฟซอะไรของที่นี่ป่ะครับเนี่ย มีเหรอ จะได้แท็กไปครับ
เออ จะได้ไอ้นี่จะได้แบบ
เออ ชวนเพื่อนชวน พี่เลก็แท็กมาเลย
โอ้ เมื่อกี้ไม่รู้เสียกิน
อืม
มันมันแบบต้องเคี้ยวช้าๆเนาะ
เปรี้ยวหวาน หวาน
ต้องต้องค่อยๆละเลีย
มันต้องแบบช้าๆแล้วก็แบบ
อืม
ดื่มด่ำกับมัน
หวานหอมนุ่ม
ดื่มด่ำคือมัน
หวานเปรี้ยวๆเค็ม
ใช่
อ่ะ
มันยังไม่จบอีกครับพี่
นึกว่าเสร็จแล้ว
<laughs> นี่กินหรือเลียมันเนี่ยนะ
ๆเลียมันไปเลย <laughs>